สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพามายามบั้งลันครับผม ผมก็ใส่บั้งลันไว้ประมาณสิบบั้งครับผม เอาใส่กับหนูไว้ประมาณห้าหลังครับ แห้วประมาณสองหลังนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปยามครับมื้อนี้อู้อยู่หน้า นี่ครับ สวนหมากแตงครับผมมันห่วยแล้วล่ะ มืดอยู่เด้ครับพี่น้อง มาแต่เช้าครับหกโมง หกโมงครึ่งครับ นี่ครับไปใส่ไว้ในสายนี่แหละพี่น้อง มันภาพมันอยากมัวบ่พี่น้องมันมันแต่เช้าพุ่นเนาะ เอ้า เดี๋ยวผมย่างขึ้นไปผมสิ นั่นให้เบิ่งพี่น้อง มันอยากมัวได้บ่ มันแต่เช้าแฮงนะพี่น้อง ใส่ไว้สาเจ้าของสองหลังครับ จักสิมีบ่บุล่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง ปลาไหลยามหนาวบ่แม่นยามหนาวดอก ยามแล้งๆนะครับ ตาน้ำก็สิเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เป็นเหยื่อโครงไก่สับครับผม เฮาก็ หมักใส่ไข่ครับใส่ลองเบิ่งพี่น้องเพื่อนมัน เอ้าใส่เป็นนี่สองหลัง ใส่เป็นนี่ละสองหลังพี่น้อง นี่นี่ครับหม้องหนึ่ง ที่พุ่นหม้องหนึ่งเอ้าเดี๋ยวผมพาไปยาม ไปยามหลังข้างในก่อนพี่น้อง นี่เนาะคือบ่เนาะ ปลาไหลยามนี่ บ่เคยใส่จักเทื่อ ใจลองๆเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่เคยใส่เทื่อดอก เอ้าบ่มี เที่ยวที่หมดพี่น้อง ลองมึงซื่อดอก <laughs> บ้านที่เขาบ่น้อยยามนี่พี่น้อง มันบ่เข้าแล้วก็แล้วครับ เหยื่อโครงไก่ มันอันนั้นอยู่นี่พี่น้อง กินข้าวดีอยู่ เอาน้ำบ่ค่อยออก หึ โอ้สิแม่นปลาไหลอยู่บ่พี่น้อง โอ้สิแม่นปลาไหลอยู่เด้ แม่นปลาไหลบ่ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน เวลาขึ้นไปเททั้งโคกพุ่นล่ะพี่น้อง เบิ่งก่อนแม่นบ่ มาหอดแล้วพี่น้อง บ่แม่นเด้อครับหลังหนึ่ง บ่เข้าครับผมมันเป็นน้ำขังซื่อๆนี่สาเก่าที่เฮามาใส่เบ็ดปลาไหลครับผมพี่น้อง ที่ได้ตัวใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวผมมาใส่บั้งลันถิ่มไว้ลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ แต่มีหูอยู่เด้ผมเห็นหูมันอยู่ เป็นมืดๆได้จักหน่อยเด้อพี่น้องบ่ทันแจ้งครับ ไปยามหลังในมันเขามายามหลังนี่ นี่ครับใส่ไว้หม้องนี่ล่ะหลังหนึ่ง เอาแนวปกก็ดีอยู่ พุ่นนะครับหลังในพุ่น เห็นมาแต่ไกลๆแล้วครับนี่ๆ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ครับมันจะเป็นมืดๆได้จักหน่อยอยู่ บ่ทันแจ้งครับผมหกโมงกว่าแล้วเด้นี่พี่น้อง สิเจ็ดโมงเลยเด้ เอาแล้วครับบั้งลันเฮา เนาะ ไป คือบ่ มองได้ปลาไหลใหญ่แล้วครับ <laughs> ไม่มีตัวเดียวหั่นบ่ ปลาไหลใหญ่ คือบ่ เอ้ยขออยู่ขอกินเด้อ ปลาไหลมากินเด้อ ได้อยู่ได้อยาก โอ้พี่น้อง น้ำมันออกยากนะครับเพราะมัน เป็นโครงไก่ข้างใน โอ้ คือบ่เนาะพี่น้อง บ่คือหรอกครับ ไปเบื้องหลังนั่น โอ้ ป้าเอามาสามหลังแล้วนี่พี่น้อง นี่ นี่ก็โครงไก่หลายอยู่ข้างใน เอา ไปเบื้องหลังนั่นกันตัว โอ้ผมลองใส่เบิ่งดูสิ โครงไก่ สับใส่ไข่ หน่วยหนึ่ง <laughs> เอ๋อ ใส่ไปสิบังครับ พี่น้องบ่ร้อนเขาจักบังได้บ่ เนาะ แต่ว่ามีมีอยู่แล้วนะครับซานี่ นี่หมอเขาใส่เบ็ด ผมเห็นหูมันเดียวกัน นี่ครับหูมัน หูมันอยู่เหนือนี่พี่น้อง ถ้าใส่บั้งลันแบบนี้บัด เออ เอา คือบ่ มีซีรีส์พี่น้อง มีซี นะครับมีแต่โครงไก่ อย่าว่าอังสันสีเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งซื่อๆครับ เอ๋อ เอางี้ดอกพี่น้อง ไป มาพี่น้อง มาแล้วครับ หลังที่หาของเรา เอ๋ออยู่ข้างทางนี่แหละครับผมพี่น้อง หลังนี้ผมมาใส่ตุ่มกบอยู่ เขาสองตัวอยู่ มายามเบิ่งปลาไหลที่นี่บ่พี่น้อง แล้วเขาเจ้ามาใส่เบ็ดปลาไหลบ่มาใส่อยู่ครับ เห็นห้อยเพิ่นมาใส่อยู่ ทางพุ่นล่ะครับ เอาเข้ามายามเบิ่งพี่น้อง คือบ่บังเนี่ย เออ ขอปลาไหลเด้อปูเด้อ โอ้ น้ำมันเข้ามันออกยากกับน้ำ เพราะมันเป็นอัน ไก่ครับผมน้ำ น้ำมันออกยาก บ่หูเด้อมีบ่มีพี่น้อง ต้องหาให้น้ำเบิดมันจังสิฮู้ครับ บ่มีดอกพี่น้อง เอานี่ลังนี่ ที่นี่ครับ เขาเจ้าไปให้แต่นะ ลังนี้อยู่นี่พี่น้อง บ่มีหรอกครับ แดดไม่ลาย ปิดแต่มีก็บ่มีพี่น้อง เนาะ ผมเทถิ่มก่อนนี่ครับ เหงื่อโค้งไก่พี่น้อง เป็นเหงื่อโค้งไก่ เทออกให้เบิ่ง เอ้ยโค้งไก่สับนี่พี่น้อง กินนี่ใส่ได้ครับผมบ่ต้องห่วง นี่ครับลังนึงนี่ ลังนี้มาใส่เบ็ดปลาไหลอยู่ครับ แต่ว่ามัน น้ำขอนมันล่ะพี่น้อง แต่วางแรงมันนึงนี่ล่ะ เราก็อยากฮู้เนาะว่ายามหนาวมันเข้าบ่ บ่มันยามหนาวดอกกายหนาวแล้วพี่น้อง มันเข้าฮู้เข้าหยังเบิดละบ่ ใส่ลองมึงสิดอก มิทีลี มิทีลีพี่น้อง เอ๋อ หลังต่อไปพี่น้องโอ้หกหลังก็เด้อถ้ามีปลาไหลอยู่ครับ ครับพี่น้อง โอ้หกบังแล้วครับ บ่ทันหลอนเขาจักบังได้บ่ เอาอยู่บวกนี่พี่น้องข้างทางนี่แหละ บอกปะไว้ครับผมพี่น้อง ไปข้างทาง ครับรถก็มา เที่ยว มาอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานอะไรก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง มาใส่บั้งลันเนาะ โอ้ยหญ้าเป็นแต่ไม่หนูยังเลยนี่ แต่บ่มีหรอกครับ <laughs> นี่ครับโอ้เลิกเด้อที่พี่น้อง เป็นเป็นจังซี่นี่เลิกเลิก คือผม น้ำออกยากครับมันบ่คือจังอัน บ่คือจังปูจังหอยนะพี่น้อง บ่มีเท่ให้เบิ่งเลยครับ โค้งไกล นี่แหละครับ ไป สามหลังพี่น้อง เจ็ดหลังละ บ่ทันเห็นปลาไหล ห่วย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 สิมี คลิปลงให้พี่ให้น้องมึงบ่ล่ะ ยังเฮ็ดยากอยู่ครับ คือ เอ้า รุ่นมาชมนำกันเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ บ่มีจังไดก็ได้ เนาะ เอาพี่น้องเจ็ดหลังแล้วครับ ทางทางคือเก่า ไป คือบ่พี่น้อง โอ้ผมจับพยายามจับนิ่งแล้วเด้อครับ มันก็ยังโยกอยู่ครับ กล้อง จังซี่ผมนิ่งได้ส่ำใดเนาะ บ่มีไม้อันนั้นคือเขา ผมพยายามนิ่งแล้วมันก็ยังโยกอยู่ ยามหายางยามหาหยังเนาะพี่น้อง เนาะ รุ่นมาชมกันพี่น้องเป็นจั่งใด เขาร้อนคอจักโตได้บ่ปลาไหลน่ะ มาใส่กินเบิดแล้วบ่มองคนนี่ โอ้ย บ่มีแล้วพี่น้อง ฮึ เอ้า สิบ่แม่นแต้มแรกแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ คุลุงคุลุงอยู่เอ้า จะเทเบิ่งพี่น้องมันอยู่รถพุ่นล่ะ เฮ้ย โอ้มาบัดนี้ เอาเทอยู่นี่ก็ได้พี่น้องมันเสียบกล้องบ่ได้ เอาพี่น้อง แม่นบ่ไหลบ่เนาะ ว่ามันงูซะบ่เนาะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งดู โอ้ มีตัวเดียวนะพี่น้องคือ บักหลอดหน่อยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแปะจะบ่เห็นครับ เนาะจังไดก็ยังมีแต้มอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เออคือคือ เหลืออีกสองหลังครับพี่น้อง เออ สงสัยร้อนเข้ามาจังไดบุญพี่น้องเนาะ ไปหลังต่อไปครับ มาสวัสดีพี่น้อง โอ้ได้มาแต้มเดียวนึงพี่น้อง หลอดหน่อย นี่ครับ เออ นี่ฮะจะมายามกับหนูไปพร้อมครับผมพี่น้อง ยามกับหนูไปพร้อมแล้วก็ยามบั้งลันไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ หลังใดบ่ถือผมก็สิใส่ค่าไปนี่แหละครับ นี่ครับมันบ่มาเลยพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เอาเอาบังนี่แหละใส่พี่นี่แหละ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านอยู่ครับ อยู่ตีนบ้านอยู่ ข้างหลังนี่อยู่ หลังนี้ นี่หลังนี้ก็บ่มาแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ ให้หากินนี่บ่ต้องห่วงครับผมพี่น้อง ใส่ไปหาหลังครับ หลังนี้เป็นไงพี่น้อง นี่หลังนี้ก็บ่มาพี่น้องหลังนี้ก็บ่มา นี่ครับ ใส่หินไปเลยพี่น้อง สิบ่ได้กู้หรอกครับ ในหลังนี่ อุ้ยหลังนี้ก็บ่มาพี่น้อง เห็นไหมครับห้อยมันหากินอยู่ เอ้า หมอนี่ก็บ่มี เหลืออยู่ข้างฝั่งทั้งบนครับผมพี่น้อง เหลืออยู่ฝั่งทั้งบนอีก สองสามหลังครับ เดี๋ยวนี้ใส่เหี่ยวพี่น้อง ใส่เหี่ยวไปหลังหนึ่งหมดเลย โอ้ยบ่ผ่านเลยพี่น้อง โอ้ บ่ผ่านให้เลยครับ แล้วก็จะเป็นกับครับอยู่นี่ กับกับบังลั่นครับ หายามหนูกันครับพี่น้อง เห็นเลย เฮ้ยบ่มา เอาเขาเลยแม่พี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวละ เหี่ยวห่อ เหี่ยวห่ออยู่นี่ครับ อุ้ยเหี่ยวห่อลันครับผมเหี่ยวห่อลันครับ เหี่ยวห่อลันพี่น้อง ครับ เอาเดี๋ยวผมใส่ไปก่อน มาผ่านเหี่ยว เหี่ยวห่อพี่น้องตัวบ่เอากลับเลย เอาเดี๋ยวผมยำบังลั่นให้เบิ่งมัน โอ้มันห้อยห้างมันครับอยู่ในกล่อง อยู่กล่องอะไร เอายำบังลั่นกันบัดนี้พี่น้อง สองหลังสุดท้ายครับบังลั่นห่อ โอ้ มันเด้อปูเลย เออ นิ่มซิ่งครับผมพี่น้องนิ่มซิ่งครับ เอาเล็กหลังนึง นี่นี่ กับหนูเขาก็บ่กู้หรอกครับ ใส่ที่ไม่เห็นนะพี่น้อง เออ โอ้หอยมันมากัดหญ้าครับ <laughs> โอ้ เท่ถิ่มกันพี่น้อง เอ้า อีกหลังนึงพี่น้อง นี่ไงอะไรเฮา มันเนี่ยว่าปลาไหลยำหนาว นี่มันยังดอกพี่น้องมันโค้งไก่มันปลาไหล นี่เป็นโค้งไก่คือ มันปลาไหลที่ออกกับทิมรถ โอ้ยมีแต่แม่งอะไรบ่พี่น้อง <laughs> แม่งอะไรบ่รถสูตรบ่ นะ เอ๋อ เก็บไปเทิงๆหมดเลยพี่น้องวันนี้ โอ้ยปลาไหลหน่อยตัวเดียวครับ เอาสรุปผลงาน โอ้บ่มานหรอกพี่น้อง โอ้ บ่หมานก็บ่หมานบ่เด้อ ปลาไหลหน่อยตัวหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ความเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมไปค้างไว้ก่อนเทื่อบ่ได้หมู่มันผมสิบ่มีแนวเฮ็ดดอกครับ อ๋อขอบคุณครับผมพี่น้อง